ครับผมก็สวัสดีครับพี่น้อง นี่ หลังจากที่ผมย่างหาตั้งโดนครับผม ก็มาพ้อครับผม รังผึ้งหลวงครับผม นี่พาพี่น้องมาเอาผึ้งหลวงนะครับผม แต่รังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ รังน้อยครับผม นี่ครับ นี่ครับ รังเล็กด้วยครับ ลองตีดูครับผมว่าจะมี น้ำหวานไหม เดี๋ยวไปลองดูครับผม ตอนนี้ผมก็เตรียมครบไว้แล้วนะครับ
Okay.
จะลองดูว่ามัน จะรัง เก่าหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันจะ ต้นๆอยู่นะครับ มือใหม่ครับผมหัดตีครับผม ลองดูครับรังเล็กๆไปก่อน ครับ เดี๋ยวไปเอาเลยครับ ครับเดี๋ยวผมจะจุดคบก่อนครับผม นี่ครับรังมันครับ
Okay.
นี่ครับพี่น้อง หัวน้ำหวานนิดนึงครับผม หัวน้ำหวานนิดนึงครับ หัวน้ำหวานไม่มากครับ นิดเดียวครับ ตัวแก่แล้วครับรังจะแก่อยู่นะนี่ ขอนะ เดี๋ยวขอนะครับ เดี๋ยวขอนะครับรังนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวปาดเอาเลยครับ ปาดเป็นรังไปเลย ขอนะ กล้องก็ไม่มีอะไรจับครับผม มือใหม่ครับพี่น้อง ลองตีรังเล็กๆดูครับ โอ้ยอันนี้ อู้ตกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้มันน้ำครับผมเอายากครับ เหลือแต่หัวน้ำหวานครับอยู่ข้างบนครับ นี่ครับขอครับ นี่ครับ ใส่ถุงเลยนะครับ มีมือหนึ่งจับ มือหนึ่งถ่ายครับผม ไม่ได้มีติดหมวกครับ มือใหม่ครับมือใหม่ นี่ครับ ก็น้ำหวานเยอะอยู่นะครับนี่ เป็นรังแก่ครับ นี่หนามครับผม เอายากนิดหนึ่งครับ ต้นหนามครับ ขอครับ ขอ นะ ขอหัวน้ำหวานก่อนนะ นี่ครับหัวน้ำหวาน แต่ว่าจับมือเดียวครับผม ขออนุญาตปาดก่อนนะครับ อันนี้ทั้งจับมือเดียวครับไม่ค่อยถนัด
ครับนี่ก็เป็น EP แรกได้ครับผม ยังไงก็ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยครับผม EP 2 ก็จะตามมาครับผม ขอบคุณครับ
ร้อยครับ โอ้น้ำหวานครับผม นี่ครับน้ำหวานครับ ขอนะ เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ
ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแซมอีสานบ้านโคกด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจนะครับผม EP แรกครับผมมือใหม่หัดตีครับผม ฝากติดตาม EP 2 ด้วยนะครับ